ทั้งคุณหมอพยาบาลทั้งบุคลากรที่โรงพยาบาลนี้เอาใจใส่ดูแลเหมือนญาติมิตรของตัวเองครับ ผมชื่อนายอุทัศน์สุวิทย์ศักดานนท์เจ้าของบริษัทนิ่มซี่เส็งและในเครือทั้งหมด พอดีก่อนมารักษานี่เกี่ยวกับหัวใจล้มเหลว แล้วเขาพามาโรงพยาบาลครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะ เวลาแนะนำอะไรให้ความชัดเจนที่ดีมากค่ะทำให้เราสามารถแบบสบายใจในการให้คุณพ่อรักษาเนี่ยค่ะ การรักษาที่นี่แบบใกล้ชิดเข้มข้นมากเลยค่ะ ก็รู้สึกประทับใจอะค่ะ
ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลทั้งบุคลากรที่โรงพยาบาลนี้เอาใจใส่ดูแลเหมือนญาติมิตรของตัวเองครับ
แล้วถามว่าอายุ 80อะค่ะ ในการ recovery ของเขาเนี่ยไวมากนะคะ ประทับใจทีมผ่าตัดคุณหมอสุรินทร์ไม่น่าเชื่อว่าผ่าตัดหัวใจคุณพ่อมารักษาเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยสำหรับการผ่าตัดอะค่ะ
กรณีของคุณอุทัศน์เนี่ยพบว่าจริงๆเส้นเลือดมันเป็นเส้นเลือดลักษณะเป็นเบาหวานนะครับมันมีการโป่งพองของเส้นเลือด นั้นเราก็ได้ปรึกษากันในทีมแล้วก็คุยกับทางญาติว่าน่าจะได้ประโยชน์จากการผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจนะครับหรือ coronary artery bypass นะครับ ในแง่ของการผ่าตัดหัวใจเนี่ยก็ผ่านไปได้ค่อนข้างราบรื่นนะครับ หลังผ่าตัดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ใช้ยาเยอะไม่ได้ใช้เครื่องพยุงหัวใจอะไรนะครับแต่ว่า ปัญหาก็คือโรคที่มันเป็นอันเดิมของแกนะครับหลังจากผ่าตัดหัวใจไปสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับแกจะมีปัญหาหลายอย่างเข้ามามีปัญหาเรื่องการหายใจ หายใจไม่ได้มีปัญหาเรื่องลำไส้มีเลือดออกไตวายนะครับเนาะ เราก็ตัดสินใจว่าน่าจะต้องไปตัดแผลในลำไส้ใหญ่ออกนะครับก็การติดเชื้อที่มันติดเชื้อในกระแสเลือดจากลำไส้ใหญ่เนี่ย มันก็หายไปนะครับคนไข้ก็ฟื้นฟูสภาพกลับมานะครับก็แต่ว่า ก็ยังต้องทำกายภาพอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเดือนนะครับนะแล้วก็รวมถึงล้างไตเป็นช่วงๆนะครับเนาะสักประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็หยุดการล้างไตไตแกก็กลับมาทำงานน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับเราก็ใส่เครื่องที่เรียกว่าเครื่องกระตุ้นหัวใจเพื่อป้องกันการเกิดหัวใจหยุดเต้นให้แกไปด้วยนะครับเหมือนกับเราใส่ตัว safety belt ให้แกนะครับงั้นแกจะสามารถใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านได้ตอนนี้เราก็มีทีมกายภาพจากโรงพยาบาลเนี่ยไป ช่วยสอนแกทางกายภาพเรื่องการเดินการใช้ทำ activity ในบ้านแล้วก็ตอนนี้ก็สามารถลุกเดินเหินได้ละ น่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติในระยะอันสั้นเนี่ยครับ
ในระหว่างที่เราทำการผ่าตัดหัวใจแบบเปิดนะคะ ก็ เราจะมีเครื่องปอดและหัวใจเทียม ซึ่งทำหน้าที่แทนปอดและหัวใจในระหว่างที่อาจารย์ผ่าตัดเนี่ยเราซึ่งเป็นนักปฏิบัติการหัวใจและปอดเทียมเนี่ยทำหน้าที่ควบคุมเครื่องนั้นค่ะสำหรับเคสนี้ก็คือนอกจากเราจะทำหน้าที่แทนปอดและหัวใจผู้ป่วยระหว่างการผ่าตัดแล้วนั้น ผู้ป่วยยังมีพยาธิสภาพเกี่ยวกับโรคไตนะคะ ในระหว่างการผ่าตัดเนี่ยเราก็ทำการฟอกไตให้ผู้ป่วยเหมือนทำหน้าที่แทนไตของผู้ป่วยด้วยระหว่างการผ่าตัดค่ะ ไม่ว่าผู้ป่วยจะมาด้วยภาวะวิกฤตหรือว่ามีโรคประจำตัวที่เยอะนะคะ หากได้รับการดูแลจากทีมที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง โดยที่ในระหว่างผ่าตัดเนี่ย surgeon สามารถผ่าตัดและแก้ปัญหาต่างๆ ได้ด้วยความรวดเร็ว ระยะเวลาในการใช้เครื่องหัวใจและปอดเทียมก็สั้นลง ปัจจัยเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ผู้ป่วยของเราสามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นค่ะ
การดูแลของเคสนี้นะคะก็จะเป็นเคสที่ค่อนข้างจะซับซ้อนเป็นอย่างมากเหมือนกันนะคะเพราะว่าผู้ป่วยได้มีการผ่าตัดหัวใจและหลอดเลือดแล้วยังมีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทางเดินอาหารเกี่ยวกับ ไตวายเฉียบพลันเนี้ยค่ะดังนั้นค่ะก็คือต้องใช้คุณหมอที่เป็นคุณหมอเฉพาะทางในหลายๆระบบค่ะที่จะช่วยกันดูแลค่ะแล้วก็ยังใช้ทีมพยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดและหลังจากที่ได้รับการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีทีมในการช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพของร่างกายค่ะจากเดิมอะค่ะที่ย้ายจาก ICU ไปอย่างเงี้ยค่ะคนไข้คือไม่สามารถเดินได้เลยนะคะจนคนไข้ได้รับการฟื้นฟูได้รับการกายภาพบำบัดจนสามารถเดินได้ในที่สุดแล้วก็ต่างๆของร่างกายก็คือเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจน กลับบ้านได้สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สิ่งสำคัญที่ทำให้การดูแลรักษาผู้ป่วยรายนี้สำเร็จด้วยดีนะครับ ผมคิดว่าเป็นจากความร่วมมือของทีมแพทย์เฉพาะทางในด้านต่างๆ ทีมพยาบาล รวมถึงทีมสนับสนุน ซึ่งร่วมมือกันในการดูแลรักษาผู้ป่วยในช่วงวิกฤต รวมถึงสนับสนุนด้านจิตใจของผู้ป่วยและญาติ หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปแล้ว วันนี้ผู้ป่วยรายนี้สามารถกลับบ้านได้ และนี่คือพลังของการดูแลผู้ป่วยวิกฤต ซึ่งอาศัยทั้งความรู้ทางการแพทย์ และความห่วงใยจากใจของพวกเราครับ
อ๋อถ้ามีคนป่วยนะ ถ้ารู้จักกันก็จะแนะนำให้มาโรงพยาบาลนี้ครับ เพราะบริการดีมาก เอาใจใส่ ดูแลคนไข้อย่างจะญาติมิตรของตัวเองครับ
ในความเชี่ยวชาญของคุณหมอเนี่ยจะแนะนำทุกคนนะคะถ้ามารักษาที่นี่ คุณหมอพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลดูแลอย่างดี คุณพ่อยังชมเลยค่ะว่าที่นี่บริการปาดีมาก ซึ่งทุกคนก็สัมผัสได้แม้กระทั่งความมีน้ำใจเอื้อทรดูแลเหมือนญาติอะค่ะที่นี่จริงๆนะพี่เห็นแล้วแบบโอ้โหประทับใจจริงๆค่ะ
ก็ขอขอบคุณนะแพทย์ทุกๆท่านพยาบาลที่ช่วยดูแลอย่างดีให้กับผมมาโดยตลอดครับ ขอบคุณเยอะๆเลย